เห็นบ่ มาพี่น้องมานี่ ลืมให้เบิ่งน้ำจิ้มเพิ่น เซฟ บ่แม่นบัวไลเด้อ ร้อยไล กราบสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ หอยหอมเนาะพี่น้อง ไปเก็บมื้อนั้นพร้อมกินแล้วภายใน2มื้อ เอ้าบ่ว่าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ยกิน3คนเนาะแต่ว่า มันอยู่ข้างเนาะมันเป็นมุมที่แบบว่า เข่าบ่เบิดเนาะพี่น้อง เข่าผู้เดียวเขานี่ล่ะ ได้ก็ซ่องเป็นซ่องเขาอยู่แล้ว เนี่ยยังขี่บ่เบิดซ้ำเนาะ ยังขี่บ่เบิดซ้ำ มาพี่น้องมานี่ ลืมให้เบิ่งน้ำจิ้มเพิ่น เซฟพลคือเก่า นี่ก็หอยพี่น้องเอ้ยนี่หอยเก็บมื้อนั้นน่ะล่ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง กินแบบยาวๆไปเลย จนกว่าสิอิ่มเนาะอิ่มยังหยุด นี่ ยิงออกมาพี่น้องเอ้ย ยำย่อยจะสุดอู้ขี่บ่ได้ เอาขี่ออกมานำอู้ เห็นปะ จิ้ม
จ้ำเป๊ะๆฮะ
จ้ำเลย
แซ่บๆพี่น้องอ่ะ
น้ำปลาฉีดตรงอยู่ด้วย กลัวขาดน้ำปลา มาพี่น้องมากินน้ำกันหอมอ่ะ รสชาติออกมันหวานมัน ชนเลยแบบนี้ขลนขลนเนาะพี่น้องเนาะน้ำปลาสิใส่เมื่อกี้นี่ เลยที่ว่ะ ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวหนึ่งติ๊บ มาพี่น้องมาแซ่บๆมา เอาให้เบิ่งเลย กินแบบมันฮ้อนไปเลย หอยหอมพี่น้องหอยหอม แซ่บพี่น้อง หวานมัน ขาดแต่ผักเลยเนาะไม่ออกตลาด นี่ หลังจากขังมา2 มื้อเนาะ มา ยิงให้เพื่อนนะ
นี่เนาะ
ปาร์ตี้หอย ตุ้มแบบแซ่บๆไปเลย มามากินนำกันมา ของเขาใหญ่เยอะ ไปเห็นยังกระถ่ายเนาะสุดจะได้ลงรถ ถ่ายตัวได้เอาลงเลย สบายสบายเนาะ ให้ทุกอย่างเนาะ
หัวใหญ่ๆเนาะนี่
เอาแบบแซ่บไปรถมันนี่ ตีมองบ้านนี่พี่น้อง สีบอก ความมันความแซ่บมันอยู่บางที่นี่เนาะพี่น้อง อยู่บาง ก้นมันเนาะ มันหลายพี่น้องมันหลายๆเติบต้มบาทเดียวเลย บ่จงมากินมื้อหน้าอีก กินมื้อนี้มื้อเดียวพอ
มันน่ะหาใหม่
มื้อหน้าหาใหม่ กินเอาใหม่ บ่ได้หนึ่งเนาะพี่น้องตัวนี้ต้มเอา ต้มหอมๆหรอก ต้มคือหอยบ้านเฮาล่ะ แล้วแต่ คนสิไปเฮ็ดนะว่าสิเฮ็ดสมควรเฮ็ดกินแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่เลยเด้อนี่ จิ้มใส่น้ำจิ้มมาเนี่ย มับฮะ
เป็นหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
ทำข้าวตุ้ยครับ นานๆได้กินเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง มันกินตลอดดอก ฝนบ่ตกก็บ่กิน มันจะออกเฉพาะฝนตกเนาะพี่น้อง มันจะขึ้นมากินนั่นพวกหมดหรือว่าน้ำค้าง หอย แต่หายากนิดนึง ต้องตาไว มาพี่น้องมา แซ่บหล่น บ่แม่นบัวไลเด้อ ร้อยไล มา
แซ่บๆนี่
แค่จึกเลยล่ะ ไม่ใช่หน่อยพี่ๆ
แซ่บๆ
มันๆจ้ะ มันหนาก่อน ซื้อไอ้นี่ พวกผักพวกนั้นมากินนำยังคัก มาห่อ เอากระปุ่นมาห่อเนาะพี่น้อง คือว่าสิแซ่บดิโท ผมหน้าพ้นบ่เบิด ถือว่าหอยนี่ยังได้กินมันอยู่ ผมหน้าพ้นเบิดไปอะ บ่ได้คือสิบ่ได้กินแล้ว เนาะ ตัวไข่กับไข่พี่น้องเอ้ย บางคนก็ว่าเป็นบ้าเลยวะกินข้าวแล้วก็อัดคลิป เว้าผู้เดียวนะก็คืออยากอายอยู่พี่น้องแต่ใจมันมัก เริ่มอายหัวมัน เฮ็ดยังได้เลยเฮ็ดไป เกิดมาชาติเดียวนะอย่าให้เสียชาติเกิดพี่น้องนะ หอยกระเด็นเลย ว้าว ตุยตุยตุย จะได้ของ ผีมันออกมาพี่น้อง จำ ให้พี่น้องกินน้ำเหมือง กินน้ำกันหลายคนเนี่ยมันแซ่บนะ แบบ ญาติกันกินไปสินะ มันไม่หน่อยแต่ว่าเขาญาติกันกินเนี่ยแซ่บ ใครบ่เคยกินก็หากินลองเบิ่งเด้อ สิติดใจคือข่อยทีแรกข่อยก็บ่เคยกินดอก มื้อนี้ก็จะว่าหอยหอมหยังคือหอยหอม ก็เลยขึ้นเขามื้อน่ะ ขึ้นภูแหล้วเนาะย่างตามตีนภูไป พากันไปเก็บ มากินลองเบิ่ง แซ่บพี่น้องติดใจ กลับไปอีกรอบสอง เอ้าบัด ข้าวบาแทนเบิดพี่น้องเอ้ย
จุกเขาเนาะ เพราะมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่คือข้าวเบิด ปาด
มีหน่วยตุ้ย
พ่อๆก็ทั้งเฮือนก็มีเนาะยังมีอยู่เขากินตัวนี้เบิดก่อน ยังหลายพี่น้องเขายังหลาย เอ้ามือชนกันพี่น้องเอ้ย
มันเหนียว
มันแซ่บมันญาตินำกันญาติกินนำกันก็บ่ทัน ลืม อัดแบบยาวๆไปเลยป๊อด บื้อพุ่นน่ะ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 เห็นบ่ พุ่น ให้กล้องโฟกัส <laughs> อันนี้ก็น้ำกินพี่น้องแป้ง กดมา เดี๋ยวกินเลยเด้อถ่ายเบิ่งเด้อหอยมื้อน่ะ จังหน่อยบ่เอาไปขายบ่บ่แม่นเนาะหามากิน เป็นหน่วยพีๆพี่น้องเอ้ยผู้หอยหัวยิงจุลูจุลูอยู่เนาะ เดี๋ยวจิ้มไม่เบิ่ง นะ ออกบ่เบิดพี่น้อง ถ่ายกันยาวไปมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย
กินยากพี่น้องนะ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
ฝากติดตามด้วยพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแน่ นี่ ก็ยังหลายอยู่คำที่ถ่ายมันก็สิยาวไปมื้อหน้านะ เอาเป็นว่า มื้อนี้เอาเพียงส่ำนี้ก่อนมื้อหน้าเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งว่าเขาจะไปเห็นหยังกันต่อ เขาจะไปถ่ายหยังให้เบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ